ฉีดโบท็อก จะอยู่ได้นานแค่ไหนหมอเอิงสวัสดีค่ะ เป็นคำถามยอดฮิตฉีดแล้วอยู่นานเท่าไหร่อยู่นานกี่เดือน มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกัน โดยปกติแล้วจะมีแบรนด์ของเกาหลี อีกแบรนด์หนึ่งก็คือเป็นแบรนด์ของอเมริกา ถ้าคนที่เคยฉีดของอเมริกาอยู่ตลอดนะปริมาณโดสที่เท่าๆกัน ของอเมริกามักจะอยู่นานกว่า ถามว่านานกว่ามากหรือน้อยเนี่ยมันต้องเทียบด้วยหลายปัจจัย เช่น ปริมาณโดสที่ฉีดอายุคนไข้ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์ของเกาหลี ฉีดแล้วเนี่ยอยู่ได้ 4-8 เดือน มันแตกต่างกันอย่างไรนะ คือ 1 มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งค่ะ ที่เราฉีด แล้วก็ขึ้นอยู่กับอายุ ขึ้นอยู่กับปริมาณหรือโดสที่ใช้นะ ทีนี้อย่างถ้าเราฉีดเพื่อลดริ้วรอย เช่นบริเวณหน้าผากหัวคิ้ว หางตา ถ้าเราต้องการให้อยู่นานมาก มันก็ต้องแลกกับความแข็ง ที่หลายคนไม่นิยมการฉีดโบท็อกเพราะว่าฉีดแล้วเหมือนคนหน้าตาย คือยิ้มก็ยิ้มไม่ได้ เลิกหน้าผากก็ไม่ได้ขมวดคิ้วก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราฉีดในโดสนั้นเนี่ยมันจะอยู่นาน คือหมอเองเคยมีประสบการณ์เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วได้ คือครั้งแรกเลย ตอนที่หมอฉีดโบท็อกนะคะในสมัยนั้นเนี่ยโดสหรือปริมาณการฉีดนะคะยังเป็นโดสที่เราใช้ตาม guideline ของทางต่างประเทศอยู่ ซึ่งเราพบว่าเนี่ยกล้ามเนื้อของเขาของเราไม่เหมือนกัน ปรากฏว่าพอมาใช้ในเมืองไทยเนี่ยคนไทยไม่ชอบ ในปัจจุบันนะคะ เราก็เลยมีการปรับโดสการฉีดลงมาเป็นการฉีดแบบธรรมชาติคำว่าฉีดแบบธรรมชาติหมายความว่านี่หมอก็ฉีดโบท็อกนะคะ คือเราขยับหน้ายิ้มได้แสดงสีหน้าได้ริ้วรอยลดลงนะคะ โดสที่ใช้ในการฉีดแบบธรรมชาติมันต้องมีการปรับลงมา ซึ่งตรงนี้ค่ะจะต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วย ซึ่งเราก็จะต้องมีการประเมินมีการคุยกัน แต่ถามว่าถ้าเราต้องการความเป็นธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วอะค่ะหลังจากฉีดไปประมาณสัก 3 เดือนนะคะมันก็ค่อยๆเริ่มคลายทีละนิดแต่ไม่ใช่ริ้วรอยจะกลับมาหมดเลยนะคะ ก็จะประมาณ 3-4 เดือนถึง 6 เดือนโดยประมาณในปัจจุบันอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโดสด้วย บวกกับสมมติถ้าฉีดในโดสเท่ากัน แต่อายุต่างกัน เช่น ฉีดในเคสอายุ 35 กับฉีดในคนอายุ 58 แน่นอนโดสเท่ากัน ในคนที่อายุเยอะกว่าค่ะ ก็จะมีริ้วรอยกลับมาก่อนนะคะ เพราะว่า สภาพของชั้นกล้ามเนื้อ สภาพของผิวหนัง พวกนี้ค่ะ มันมีการเสื่อมไปมากกว่าคนอายุน้อย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่เราต้องเอามาประเมินกันนะคะ ในปัจจุบันรวมไปถึงต้องถามว่าเราเคยไปฉีด โบท็อกที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า คือในแต่ละปีอะค่ะจะมีการรายงานถึงคนที่ดื้อโบท็อกเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าปัจจุบันมีโบท็อกที่เขาเรียกว่าโบท็อกปลอม โบท็อกหิ้วที่มันไม่ผ่านอย.ค่ะ พวกนี้มันจะทำให้ร่างกายนะเกิดการดื้อต่อโบท็อกสูงมาก ทำให้เมื่อเราฉีดครั้งแรกๆมันเห็นผล แต่ต่อไปเรื่อยๆมันไม่เห็นผล แบบนี้พอเรามาฉีดของจริงมันก็อยู่ได้สั้นเหมือนกัน นะคะ ถ้าชอบข้อมูลข่าวสารในการดูแลตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนใน Facebook และกด Subscribe ที่ YouTube นะคะ ถ้าอยากทราบโปรโมชั่นดีๆ ก็ติดตามได้ที่ Line แอดค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ หมอเอิง 40 ก็ดูดีได้ค่ะ